ความฝันกับกรรมวิบากเกี่ยวข้องกันหรือไม่ ถาม ในนิยายของคุณดังตฤณมักมีเรื่องเกี่ยวกับความฝันปะปนมาด้วยเสมอ แสดงว่าคุณดังตฤณเห็นว่าความฝันมีความสำคัญกับชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่เป็นเครื่องสะท้อนกรรมวิบากหรือเปล่า ตอบ ความฝันสำหรับคนส่วนใหญ่เป็นเพียงเรื่องเหลวไหลที่ผ่านไปชั่วข้ามคืน ตื่นแล้วก็จบกัน แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์หลายๆกลุ่ม ความฝันเป็นอะไรที่สลักสำคัญยิ่ง คิดง่ายๆว่าแม้สิ่งที่อยู่ในฝันนั้นไม่จริง แต่ตัวความฝันเองก็เกิดขึ้นจริง ระหว่างคุณมีชีวิตอยู่ แถมกินเวลาในชีวิตคุณร่วม1 ใน 3 หากเหลวไหลไร้ความหมาย ก็แปลว่าชีวิตคุณเต็มไปด้วยความเหลวไหลไร้ความหมายเสียเกือบครึ่ง หากยอมรับว่าความฝันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเปิดใจให้กว้างพอที่จะทบทวนและสังเกตความฝันของคุณเอง คุณอาจรู้เรื่องชีวิตดีขึ้น เข้าใจเหตุผลที่ทำอะไรไปในแต่ละวันมากขึ้น มีเหตุผลหลายข้อที่ผมชอบนำเรื่องเกี่ยวกับฝันมาเขียนในนวนิยาย แล้วก็เพิ่งเอามาตอบในคอลัมน์เตรียมเสบียงคราวนี้ หลังจากได้รับคำถามมาหลายรอบ ประการแรก ความฝันเป็นเครื่องเทียบเคียงที่ดี เมื่อจะพูดถึงประสบการณ์ที่พ้นขอบเขตปรากฏในชีวิตจริง ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าจะกล่าวถึงสวรรค์ชั้นต้นหรือเปรตชั้นที่ไม่มีความทุกข์มากนัก ก็สามารถนำความฝันหลายๆครั้งของคนส่วนใหญ่ มายกเป็นตัวอย่างได้เลย คือถ้าฝันชัดแช่มชื่นตื่นตา มีแต่นิมิตหมายงดงามเป็นมงคล ความรู้สึกสุดสุขสนุกสนานจนไม่อยากตื่น จะใกล้เคียงกับความรู้สึกในสวรรค์ชั้นต้นพอประมาณ เพียงแต่ในสวรรค์จริงจะเต็มไปด้วยวัตถุทิพย์คงเส้นคงวา และความรู้สึกของคุณ จะหลุดจากกรอบจำกัดแบบฝันไปเป็นสำนึกคิดอ่านเต็มตัวกว่ากัน ส่วนถ้าฝันมัวมนครึ่งดีครึ่งร้าย มีความแปรปรวน และมีนิมิตหมายชวนหดหู่ สลับกับนิมิตชวนรื่นรม หรือมีสภาพหิวแสบไส้อยู่บ้าง อันนั้นใกล้เคียงกับเปรตบางภูมิที่ไม่ถึงกับตกระกรรมลำบากมากนัก ประการที่สอง การกล่าวถึงความฝันในบางแง่มุม อาจกระตุ้นให้เกิดคำถามว่า ขณะที่กำลังลืมตาและคิดว่าตื่นอยู่นี้ ที่แท้อาจเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของความฝันก็ได้ ทั้งลืมตาคิดอ่านอยู่นี้ ก็ฝันกันไปว่าเรามี ฝันว่าเราเป็น ฝันว่าเราได้ ฝันว่าเราเสีย แล้วต้องสะดุ้งตื่นขึ้นรับรู้ความจริงเป็นครั้งเป็นคราว เมื่อมีแล้วหมด เมื่อเป็นแล้วไม่เป็น เมื่อได้แล้วเสีย เมื่อเสียแล้วได้ ทุกคนพูดกันเสมอว่าตอนฝันนั้นคนเราแค่อุปาทานไป ยึดมั่นถือมั่นเรื่องเหลวไหลกันผิดๆไปชั่วครู่ แต่นึกกันไม่ค่อยถึงว่าแม้กำลังลืมตาตื่นอยู่อย่างนี้ เราก็กำลังอุปาทานไป ยึดมั่นถือมั่นเรื่องเหลวไหลกันผิดๆไปจนชั่วชีวิต โดยไม่แม้แต่จะเอะใจด้วยซ้ำว่ากำลังฝันอยู่ เพียงแต่เป็นฝันที่เป็นรูปธรรม ต้องใช้เวลานานหน่อย กว่าวัตถุหรือฉากหนึ่งๆจะสลายตัวลง คราวนี้มาพูดถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความฝันในมุมมองของผม ตามที่ผมเห็น ความฝันมีหลายฐานะดังนี้ 1. ฐานะของกระจกเงาสะท้อนสภาพจิตใจทั่วไปในชีวิตประจำวัน กล่าวคือ ถ้าระหว่างวันคุณฟุ้งซ่านและเหม่อลอยบ่อย ความฝันจะสะท้อนเป็นภาพเหตุการณ์เลือนราง มั่วซั่วแปรปรวนง่าย กระโดดจากเรื่องหนึ่งไปสู่เรื่องอื่นแบบไม่มีเหตุผลต้นปลาย และคุณอาจตื่นขึ้นด้วยความเลื่อนลอย รู้สึกว่าชีวิตไร้จุดหมาย เหมือนอยู่ท่ามกลางพายุที่ซัดไปทางโน้นทีทางนี้ที หาหลักแหล่งที่เกาะที่มั่นไม่เจอ แต่ถ้าระหว่างวัน คุณมีจิตใจสงบสุขและมีสติสัมปชัญญะดี ความฝันจะสะท้อนเป็นภาพชัดเจน แจ่มใส เรื่องราวดำเนินไปแบบผูกเหตุผูกผล เมื่อฝันเกี่ยวกับเรื่องใดก็มักยืดยาวจนกว่าจะคลี่คลายปม และคุณอาจตื่นด้วยความเต็มอิ่ม รู้สึกว่าชีวิตมีทิศทางในเรือที่หางเสือไม่ชำรุด 2. ฐานะของตัวให้กำลังใจหรือกระตุ้นให้สำนึกผิด คือคุณฝันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงขณะตื่น อาจจะลอกเลียนของจริงมาสร้างเป็นภาพเสียงใหม่เหมือนกันเปียบ หรือคล้ายคลึงกันจนคุณไม่สงสัยว่าความฝันนั้นเกี่ยวโยงกับเรื่องราวในชีวิตจริงอันใด ต่างกับความจริงอยู่บ้างคือ ในฝันนั้น คุณอาจไม่เพ่งเล็งเรื่องนอกตัวสักเท่าใด แต่จะย้อนกลับเข้ามาเห็นเจตนาของตนเองเด่นชัด เห็นเข้าไปถึงกระทั่งความคิดที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังการกระทำหนึ่งหนึ่ง นอกจากนั้น ความฝันอาจตกแต่งฉากเหตุการณ์อันเป็นผลลัพธ์ ผิดแผกไปจากประสบการณ์จริงที่เคยเกิดขึ้น เช่นคุณตัดสินใจเลือกไม่ร่วมขบวนการคดโกง ฝันอาจย้อนภาพอดีตขณะคุณใจแข็ง ปฏิเสธข้อเสนอที่เพื่อนสารเลวเสนอมา แล้วเห็นเป็นรัศมีสว่างแจ้ง ทำให้ยิ้มออก และพบว่าตนเองร่วมขบวนของชนหมู่น้อยไปสู่สถานที่ที่มีหญ้าเขียวและฟ้าใสเป็นต้น 3. ฐานะของบทลงโทษและการตกรางวัล พูดง่ายๆว่าเป็นการเสวยวิบากเล็กๆ เช่นบางครั้งคุณทำดีมีความสุขใจกับการกระทำโดยไม่หวังผลตอบแทน แม้ชีวิตจริงอาจแร้นแค้นหรือยากลำบากอยู่บ้าง แต่ความฝันจะสนองคุณโดยสร้างนิมิตน่าชื่นใจ ทำให้เกิดความเบิกบานยินดีแบบที่ไม่อาจรับในชีวิตจริง แต่สำหรับบางคนทำชั่ว มีความหยิ่งทะนงว่าความชั่วไม่มีผล แม้ชีวิตจริงอาจสุขสบายบนกองเงินกองทองและอำนาจยิ่งใหญ่ แต่ความฝันจะลงทัณฑ์โดยสร้างนิมิตน่าสยดสยอง เหมือนเอาเจ้าตัวเข้าเครื่องทรมานสารพัดรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณพูดหยาบคาย พูดทิ่มแทงคนอื่นเป็นนิด วันดีคืนดี อาจฝันเห็นลิ้นยาวออกมาเป็นสองแฉก แต่ละแฉกมีแผลสด เลือดไหลปวดแสบปวดร้อน เป็นต้น คุณจะถือว่านั่นเป็นสัญญาณเตือนภัยให้ไหวตัวทันก็ได้ เหมือนฝันบอกให้รีบแก้ผิดเป็นถูก ก่อนต้องไปเจอของจริงแบบแก้ตัวไม่ได้อีก 4. ฐานะของตัวลบความรู้สึกเก่าๆ หากคุณมีปมในวัยเด็กบางอย่าง เช่นดูหนังสือไม่ทันสอบ ทำงานไม่ทันส่ง ก็อาจฝันทรมานเป็นปีๆ เห็นภาพตัวเองเดินเข้าห้องสอบด้วยความรู้สึกว่าสมองกลวง หรือมองนาฬิกาเห็นเวลาส่งงานผ่านไปแล้ว โดยยังไม่แม้แต่จะเริ่มงาน ความรู้สึกกลัวสอบตกซ้ำชั้น หรือความรู้สึกว่าเป็นคนไม่รับผิดชอบ ซึ่งเกิดขึ้นในฝันนั้น จะกดให้คุณจมอยู่กับรูปชีวิตที่สับสน ไร้ความเชื่อมั่นในตนเอง ไม่อยากทำอะไร ต่อเมื่อในชีวิตจริง คุณพยายามกัดฟันสู้ รับผิดชอบกับงาน ทันเสร็จทันส่งเสมอเสมอ ความฝันของคุณจะค่อยๆเปลี่ยนไป คือเห็นตัวเองเพียรพยายามทำให้เสร็จ ทำให้ทัน หรือมีความรู้ในหัว พอจะไปพูดในที่ประชุม แต่ละครั้งที่ฝันเช่นนี้ ก็จะค่อยๆลบความรู้สึกเก่าๆทิ้ง จนกระทั่งหายเกลี้ยงในที่สุด อาจต้องใช้เวลาแรมปี แต่ฝันจะยืนยันว่าคุณชนะอารมณ์เก่าได้เด็ดขาดแล้ว คือไม่มีฝันล้มเหลวปรากฏอีกเลย 5. ฐานะของตัวฉายภาพแห่งสภาวะหรือภพที่จิตกำลังยึดถือไว้เหนียวแน่น อาจกล่าวว่าเป็นบทลงโทษของผู้ยึดมั่นถือมั่นรุนแรง เช่นคนกลัวความสูง ก็อาจติดอยู่ในนรกของคนตกเหว หรือคนกลัวงู ก็อาจติดอยู่ในนรกที่เต็มไปด้วยงู ความฝันจะคล้ายภพภพหนึ่ง ซึ่งเราอาจต้องเวียนวนอยู่กับมันคืนแล้วคืนเล่า ต่อเมื่อคุณสามารถแก้อาการยึดติดรุนแรงยามตื่นสำเร็จ นรกในฝันก็จะค่อยๆคลายสภาพลง อาจต้องใช้เวลาหลายปี ด้วยวิธีการทางจิตบำบัด ซึ่งมีจิตแพทย์เป็นผู้ช่วยเหลือ หรือด้วยวิธีช่วยเหลือตัวเอง โดยการบำเพ็ญเพียรภาวนาตามสูตรสำเร็จของพระพุทธเจ้า คือมีสติรู้เท่าทันปฏิกิริยาทางใจ สักแต่เห็นว่ามีสภาพความกลัวเกิดขึ้นที่จิต ไม่ใช่ตัวตนถาวรของใคร ถ้าจิตหัดเห็นตามจริงว่าความกลัวเกิดขึ้นด้วยเหตุกระทบ แล้วเดี๋ยวก็หายไปเอง ถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือ ด้วยนิสัยย้ำคิดย้ำกังวล ในที่สุดจิตก็เป็นอิสระจากอุปาทานครอบงำได้เอง เป็นต้น 6. ฐานะของตัวเติมเต็มความรู้สึก เช่นคุณอยากแล้วไม่สมอยาก ก็ได้สมอยากในฝันนี่เอง เช่นเมื่อคนที่เรารักตายไปโดยไม่ทันล่ำลา คุณอยากพูดกับเขาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ในความจริงไม่อาจเป็นไปได้อีกแล้ว ก็อาจฝันถึงเขาเสมือนว่าทุกอย่างย้อนกลับไปสู่สภาพก่อนเขาตาย และคุณได้อยู่ที่นั่น พูดคำสุดท้ายกับเขาตามที่อยากจะพูดเป็นต้น ความฝันประเภทนี้เหมือนดาบสองคม เพราะคุณอาจตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ถูกเติมเต็ม 2-3 นาที แต่ถัดจากนั้น คุณอาจต้องร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวร เฝ้าย้ำคิดย้ำอยากให้ฝันเป็นจริง และตราบใดที่รู้ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องจริง อย่างมากที่สุดได้แต่ฝัน ความรู้สึกส่วนลึกก็ยังคงพร่องอยู่อย่างนั้น ดังนั้น ความฝันในฐานะตัวเติมเต็มความรู้สึก อาจทำให้คุณรู้สึกสมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อเรื่องที่ปรารถนานั้นไม่สำคัญมากนัก 7. ฐานะของตัวพยากรณ์อนาคต บางคนมีความสามารถนี้จริงๆ เช่นเห็นเลขถูก เห็นเลขกันตรงๆตัวทุกต้นเดือนและกลางเดือน สำหรับความสามารถในทางฝันพยากรณ์นั้น ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการบันดาลของกรรมเก่าเป็นช่วงๆ มีความไม่สม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่นเคยถวายของที่ติดมือให้กับพระแบบไม่ได้ตั้งใจมาจากบ้าน แต่เห็นความจำเป็นของท่าน ก็ยกให้เลยทันทีโดยไม่หวง ประเภทนี้มักได้ลาภลอยง่ายๆ เพราะบุญที่ให้แบบไม่คาดฝัน ย่อมบันดาลผลเป็นการได้รับแบบไม่คาดฝันเช่นกัน ผู้มีใจหมกมุ่นกับหวยบางราย มักมีจิตปรุงแต่งเป็นฝันเรื่องเลขบ่อยๆ แล้วฝันแม่นกว่าชาวบ้านเขา แต่เมื่อไหร่บุญหมด ไม่ยอมต่อบุญ จะเอาลาภเข้าตัวอย่างเดียว ในที่สุดก็ฝันเลอะเทอะเหมือนคนปกติดังเดิม การเห็นอนาคตแบบอื่นยังมีอีก เช่นกรรมเก่าที่เคยช่วยเหลือพยายามเตือนภัยแก่ผู้อื่น อาจย้อนมาให้ผลโดยฝันฉายภาพเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นชัดๆ ชนิดไม่ต้องแปล ไม่ต้องตีความ เพื่อเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น 8. ฐานะของตัวเชื่อมมิติ บางคนหลับแล้วคลื่นจิตมีสภาพที่สื่อกันกับจิตในภพอื่นได้ เพื่อนเก่าก็มาหา อาจด้วยธุระจำเป็นต้องบอกกล่าวบางอย่างเป็นต้น ฐานะของฝันในสองข้อสุดท้ายนั้น ความจริงผมไม่อยากกล่าวถึงนัก เพราะมีจริง แต่ก็ทำให้คนลุ่มหลง และสำคัญผิดนึกว่าฝันเลอะเทอะของตน เข้าข่ายสองข้อสุดท้าย ทั้งที่จริงไม่ใช่อะไรเลย อยากสรุปทิ้งท้ายสั้นๆ คือในแง่มุมที่เกี่ยวกับกรรมวิบากเนี่ย ก็ต้องว่าคุณทำอย่างไร ก็ไปรับผลขณะฝันทำนองนั้นแหละ เป็นภพจำลองขนาดเล็กที่เกิดขึ้นชั่วคราว อย่างน้อยให้รู้ว่า เงาแห่งการกระทำของคุณมีจริง ไม่เคยหายไปไหน และอาจก่อรูปก่อนามใดๆที่คุณไม่คาดคิดขึ้นได้ ในเวลาที่คุณหมดสิทธิ์แก้ไข เหมือนขณะมีสำนึกผิดชอบชั่วดีอย่างนี้แล้ว